5 สิ่งนะคะ ถ้าคุณพิจารณาเป็นประจำเนี่ยชีวิตคุณจะมีความสุข และจะลดความทุกข์ได้มากเลย ต้องบอกเลยว่าเป็น 5 สิ่งที่ควรทำทุกวันและพิจารณาบ่อยๆ ข้อที่1นะคะคือต้องพิจารณาถึงความแก่ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความเซนซิทีฟมากนะกับคนหลายๆคนโดยเฉพาะผู้หญิงเรื่องของความแก่เนี่ยให้พิจารณาเป็นประจำประจำประจำเลย ที่เราเห็นตัวเองในกระจกนะคะ ทุกวันทุกเวลาที่เราว่างที่เราจะพิจารณามันได้ ความแก่และความเจ็บนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเราไปโรงพยาบาลเราเห็นเพื่อนเราป่วยเราเห็นพ่อแม่เราเจ็บป่วย พิจารณาประจำว่าเราเนี่ยยังไงอ่ะมันก็คือการป่วยมันเป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวฟ้าจะเชื่อมทุกเรื่องเข้าหากันตอนจบนะคะ ความแก่ความเจ็บความตาย เมื่อไหร่ที่แก่มันก็มีอาการบาดเจ็บเชื่อมกันเลยนะคะ เป็นเรื่องปกติ หลังจากนั้นน่ะทุกคนมันหนีความตายไม่ได้สรรพสัตว์บนโลกใบนี้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดนะคะ ทุกคนต้องตาย ความแก่ความเจ็บความตายมันเป็น step เลยนะ เมื่อไหร่เริ่มแก่เราก็จะเริ่มเจ็บป่วยทันที เมื่อไหร่เริ่มเจ็บป่วย ความตายเข้าหาทันที และ3สิ่งนี้มันทำให้เราเป็นข้อที่4ค่ะ เราจะต้องพลัดพรากจากคนที่เรารัก ข้อนี้รวมถึงพลัดพรากแบบทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่กับไม่มีชีวิตอยู่ด้วยนะ เวลาที่เราจะพลัดพราก แต่เอาเถอะไม่มีใครอยากพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์สิ่งของนะคะ ทุกคนจะรู้สึกแย่ รู้สึกเศร้า รู้สึกเศร้าหมองจิตใจมันไม่ดีเลย เวลาเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก4 step แรกเนี่ยแก่เจ็บตายและพลัดพรากสิ่งที่รัก อยากให้เตือนสติตัวเองบ่อยๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริง คุณจะเศร้าน้อยลงมากเลย เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยพ่อเราก็ต้องจากเราไป แม่เราก็ต้องจากเราไป คนที่เรารักก็ต้องจากเราไป รวมถึงคู่ รวมถึงลูก หรือรวมถึงเพื่อน ทุกคนนะคะ หรือจะเป็นน้องสัตว์ก็ตามนะคะ หรือของที่เรารักมาก ทุกสิ่งมันมีเสื่อม มันมีหาย มันมีจากนะคะ มันเป็นอนิจจังค่ะ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะคะ ทุกอย่างมันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นการที่เราพิจารณาสิ่งนี้อยู่บ่อยๆเนี่ย เวลาเกิดเหตุขึ้นจริงอ่ะ เราจะไม่ช็อก เราจะไม่เศร้ามาก หลายคนนะคะที่เป็นโรคซึมเศร้า เศร้าตลอดเวลา ร้องไห้ตลอดเวลา มันรับกับสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะคนที่เรารักเขาจากเราไปไง มันสูญเสีย ใจนะมันเกิดการสูญเสียแล้วมันรับไม่ได้จริงๆ เราไม่ได้เตรียมใจมาก่อน เราไม่ได้ทำใจมาก่อน เราไม่ได้คิดมาก่อนว่าเขาจะจากเราไปเร็วขนาดนี้ เวลาที่คนที่เรารักจากเราไปมันเลยเกิดอาการสูญเสียที่หนักมาก บางคนเนี่ยไม่ได้เตรียมใจเตรียมตัวไว้เลยนะคะ ปุบปับก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ มาเรียกว่าการสูญเสียกระทันหัน เพราะฉะนั้นหลายคนน่ะจึงมักจะเศร้ามากเวลาคนที่เรารักจากเราไปจริงไหมคะ ฟ้าได้รับข้อความมากจริงๆค่ะสำหรับคนที่พูดมาตลอดว่ามันปรับใจไม่ได้ มันยอมรับไม่ได้จริงๆ ที่คนที่เรารักจากไปมันเศร้ามาก เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นกฎของธรรมชาติ พิจารณาบ่อยๆทำใจ บ่อยๆนะคะหรือบางทีเราเรียกว่าฝึกที่จะเห็นตัวเองว่าถ้าตอนที่เราอายุ 60-70 เหมือนเราฝึกเห็นสภาพตัวเองอะตอนแก่จะเป็นยังไงเราจะได้ไม่หลงตัวเองมากนะคะโมหะลดลงไปด้วยนะเวลาเราเจ็บป่วยไข้เนี่ยจะทำยังไงเราจะเตรียมตัวยังไงกับชีวิตเราถ้าไม่มีใครดูแลเราในอนาคตเราจะต้องอยู่คนเดียวเนี่ยรับผิดชอบร่างกายที่มันเสื่อมได้ไหมเราจะอาบน้ำเองได้ไหมจะเดินเองได้ไหมจะกินข้าวได้ไหมสิ่งนี้มันทำยังไงคะให้เราอะระวังกับการรับประทานทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในร่างกายตัวเองในการเสพทุกอย่างเข้าไปในร่างกายตัวเองเพราะเรารู้ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าร่างกายเรามันทรุดโทรมร่างกายเราเนี่ยมันป่วยมันแย่มันกินข้าวเองไม่ได้อาบน้ำเองไม่ได้เดินเองไม่ได้เนี่ยแล้วเราต้องพึ่งพาคนอื่นเนี่ยมันลำบากขนาดไหนเห็นไหมคะมันทำให้เรามีสติแล้วไม่ประมาทกับชีวิตเนี่ยนะคะถ้าเราพิจารณาสิ่งนี้อยู่บ่อยๆสิ่งที่มันเป็นความจริงธรรมชาติของชีวิตนะคะแล้วเราต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักไปทั้งตัวเราก็ไปตัวเขาก็ไปค่ะเนี่ยถ้าเราพิจารณาตลอดเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเนี่ยอาการทุกข์ใจมันจะน้อยลงกว่าที่เราไม่ได้เตรียมการเอาไว้สุดท้ายข้อที่5คือการที่กระทำกรรมอะไรไว้เนี่ยเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นคุณทำกรรมใดๆไว้ต้องได้รับผลของกรรมนั้นถ้าพิจารณาเรื่องนี้อยู่บ่อยๆถ้าเรากำลังทำกรรมชั่วอยู่เนี่ยเราจะกลัวเราจะมีจิตใต้สำนึกว่าเราจะต้องหยุดอะนึกออกไหมหยุดกระทำกรรมชั่วเพราะว่ากลัวผลของกรรมชั่วนั้นมันจะตามมาแล้วชีวิตเรามันจะแย่เราจะทุกข์เราจะสูญเสียทุกอย่างเพราะฉะนั้นข้อที่5ถ้าเราพิจารณาอยู่เสมอว่าเฮ้ยถ้าเราทำกรรมดีอะผลกรรมดีนั้นอะมันจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตนะคะอดีตปัจจุบันอนาคตถ้าปัจจุบันเนี้ยเราทำกรรมอะไรไว้เนี่ยมันพ่วงหากันหมดทำกรรมชั่วได้รับผลกรรมชั่วแน่ในอนาคตปัจจุบันกระทำอนาคตเกิดขึ้นแน่ถ้าทำกรรมดีในปัจจุบันก็แน่นอนอนาคตมันก็ต้องเป็นกรรมดีอดีตปัจจุบันอนาคตมันพ่วงกันอยู่3เวลานี้นะคะเวลาที่เราอะจัดงานวันเกิดเราอย่าคิดแค่ว่าเฮ้ยเนี่ยดีใจนะเราจัดงานวันเกิดอายุเราผ่านไปแล้วปีปีนึงแต่อย่าให้คิดว่าเฮ้ยเราแก่ขึ้นนะใกล้เวลาที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปแล้วนะเราใช้เวลาคุ้มหรือยังเราใช้เวลาทุกอย่างมันมีค่าหรือยังเราอยู่กับคนที่เรารักเต็มที่หรือยังเราทำประโยชน์อะไรให้กับตัวเองสังคมแล้วก็สิ่งดีๆบ้างพิจารณาอยู่เรื่อยๆนะคะว่าอะไรบ้างที่เรายังต้องแก้ไขในชีวิตตัวเองต้องปรับเปลี่ยนและทำให้มันดีขึ้น5ข้อนี้ถ้าเราพิจารณาอยู่ตลอดนะคะกรรมชั่วเราก็จะไม่สร้างขึ้นเพราะเรากลัวผลของกรรมชั่วเราจะสร้างแต่กรรมดีนะคะเพื่อให้ชีวิตเราดีในปัจจุบันและอนาคตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและสิ่งที่สำคัญคือถ้าเราพิจารณากฎของธรรมชาติเลยแก่เจ็บและจากโลกนี้ไปและพลัดพรากเนี่ยจากสิ่งที่เรารักชีวิตของเราเมื่อเจอเหตุการณ์จริงคุณจะมีความทุกข์น้อยลงมากๆเพราะฉะนั้น5ข้อนี้หากว่าคุณนำไปพิจารณาและปฏิบัติกับชีวิตตนเองอยู่สม่ำเสมอในทุกๆวันทุกกาลเวลาฟ้าก็บอกได้เลยว่า ความทุกข์ของคุณจะลดน้อยลงไปมาก หรือบางทีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น คุณอาจจะไม่รู้สึกทุกข์เลยก็ได้ค่ะ ถ้าคุณฝึกอย่างเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้หากคุณชื่นชอบรายการธรรมะดีๆแบบนี้ อย่าลืมค่ะ กดเพิ่มเพื่อนฟ้าเอาไว้เลยนะคะ และกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับฟ้าในการนำธรรมะดีๆนะคะ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังด้วย อีกอย่างหนึ่งการแชร์ธรรมะนะคะ การให้ธรรมเป็นทานนั้นเป็นบุญแห่งธรรมทานอันยิ่งใหญ่ค่ะ สุดท้ายแล้ววิดีโอนี้ดีมากถูกใจมากอยากเก็บไว้เป็นความรู้เตือนสติเตือนใจตัวเอง กดบันทึกวิดีโอนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าขอลาไปก่อน และพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ